ฮะ นม10 ปีเลยเหรอ มีเรื่องน่าตื่นเต้นถูกเคลมไว้แล้ว แล้วก็มั่นใจคุณหมอประดิษฐ์นะคะที่ MD Clinic มีที่พักที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ คอยรับรองนะคะ
Wow.
พังผืดเยอะมาก มีหินปูนด้วยเหรอ ว้าย
โมดีว่าเป็นลูกสาวคุณหมอประดิษฐ์แล้วนะคะ
すごい。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับซอสอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นนะคะเพราะซอสจะทำนมใหม่ที่อยู่กับซอสมาแล้วเนี่ยประมาณ 10 กว่าปีได้เลยนะ อันนี้คือนานมากจำได้ว่าทำนมตอนนั้นอายุ 19 นะคะ แล้วตอนนี้ก็ไม่อยากจะบอกอายุนะ แต่ผ่านมานานพอสมควรแล้วเนาะ10 กว่าปีแล้ว วันนี้อยู่ที่ MD Clinic นะคะลดไซส์ลดขนาด เดี๋ยวเข้าไปดูใน MD Clinic ดีกว่าค่ะว่าเขาข้างในเขามีอะไรกันบ้างนะคะ อยากจะบอกว่าซิลิโคนที่ซอสทำนะคะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ที่ดีที่สุดเป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดถูกเคลมทั่วโลกทั่วประเทศแล้วนะคะว่าเป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดนั้นคือซิลิโคนโมติว่านั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าซอสเลือกทำซิลิโคนโมติว่านะคะ และก็เป็นทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงที่ไม่ค่อยฮิตแล้วกันเนาะแต่ว่าเป็นทรงที่อยู่ในเทรนด์ 2025 นะคะ เป็นทรงที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ยังคงมีความมี curve มี curl ที่ดูเป็นลักษณะเป็นผู้หญิงอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การศัลยกรรมหรือเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเป็นหน้าอกใหญ่ หรือว่าเป็น sexy bomb แล้วตอนนี้ต้องการลดขนาดเพื่อดูเป็นความมีความเป็นโมเดลมากขึ้นนะคะซิลิโคนทุกคน ซอสจะได้ทำแล้วทุกคน Many years ago.
เนี่ยขอโทษนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นผู้ชาย
ผู้ชาย 啊，他以前是男人，现在就做成我们所谓的双性人吧，叫人妖。
ออกจากลิฟต์มานะคะ ชั้น 2 ก็ไปที่ห้องรับรองนะคะ อันนี้เป็นห้องที่ผ่าตัดเสร็จนะคะ ก็พักที่นี่เลยนี่สะดวกมากเลยนะคะที่ MD Clinic เขาก็มีที่พักที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ คอยรับรองนะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะ หรือว่าคนที่ทำศัลยกรรมแล้วก็มานอนที่นี่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องรีบกลับนะคะ จะบอกว่าเป็นซิลิโคนที่ไม่เหมือนใครนะคะ เพราะที่เขาฝังชิปค่ะ เป็นซิลิโคนที่สามารถตรวจสอบได้นะคะว่ารุ่นไหนทำเมื่อไหร่ แบบไหนทรงอะไรนะคะ ตรวจสอบได้หมดเลยนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ย 2025 เขาเปลี่ยนเทรนด์นะคะ เป็นอัปเดตเป็นทรงที่ natural แล้วก็ทรงที่เป็นทรงที่แบนขึ้นนะคะทำให้ตัวดูบางมากขึ้นนะคะ อยากจะบอกว่าซอสเลือกซิลิโคนโมติว่าเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดอย่างที่บอกไว้นะคะ ว่าถูกเคลมไว้แล้ว แล้วก็มั่นใจคุณหมอประดิษฐ์นะคะที่ MD Clinic เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ เพื่อรอคุณหมอกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ไปค่ะ
โอเค
นี่ค่ะยังไงฝากคุณหมอทั้งสองด้วยนะคะ
Go.
สวยสวยปังปังโลกสวย
เอาค่ะ รอดูความสวยได้เลยค่ะ
เลาะออกมาแล้วนอกจากเจอพังผืดแจ็คพอตกว่านั้นคือเจอหินปูนค่ะทุกคนโอ้โหมันเยอะมากแกมันอยู่ในหน้าอกฉันมา10 กว่าปีเลยเหรออันนี้ที่แดงๆที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือตัวพังผืดนะคะที่รัดตัวซิลิโคนของซอสไว้ทำให้มันผิดรูปนั่นเอง นอกจากการเลาะพังผืดออกมาแล้วเนี่ยคุณหมอก็ยังประณีตด้วยการใส่เข้าไปด้วยลูกสาวคนใหม่ของเราก็คือโมติว่านั่นเองนะคะทุกคนใช้เวลาไปกว่า 3 ชั่วโมงเลยนานพอสมควรนะคะเพราะว่าเป็นเคสแก้เนาะก็ไม่ต้องห่วงค่ะ MD Clinic จัดให้
คุณแม่มาส่งเลยนะคะ แม่อยากทำอะไรไหม
ถ้าจะทำก็ทำเลยแบบผ่าตัดเลยดึงเลยไม่ฉีด
อ๋อดึงหน้าเหรอ เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณหมอที่ MD Clinic ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ MD Clinic อยากจะบอกว่าอัปเดตความสวยเนี่ยครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ขอกระซิบบอกว่าแกฉันดีใจมากจาก 425 นะคะ ลดเหลือ 380 ซีซี และที่สำคัญเป็นซิลิโคนที่ดีที่สุดในคลินิกและในประเทศไทยในตอนนี้ก็คือซิลิโคนโมติว่านั่นเองทุกคนซอดีใจมากที่ปัญหา หน้าอกไม่เท่ากันพังผืดหรือว่าแข็งหรือหินปูนเนี่ยซึ่งเป็นแจ็คพอตเลยที่ซอสเจอนะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอประดิษฐ์นะคะจาก MD Clinic นะคะที่ช่วยเนรมิตความสวยงั้นมาดูความสวยกันดีกว่าค่ะนี่เลย เธอมันเลิศมากเลย ดูเป็นหน้าอกที่เป็นธรรมชาติดูเหมือนผู้หญิงอยากจะบอกว่า คือสวยถูกใจมากๆนะคะนึกถึงความสวยความงามต้องที่นี่เลยค่ะ MD Clinic ค่ะ ค่ะหน้าตาคุณหมอประดิษฐ์นะคะผู้ที่เนรมิตความสวยไอซอสด้วยโมติว่าเป็นลูกสาวคุณหมอประดิษฐ์แล้วนะคะใครสนใจความสวยความงามที่ MD Clinic อย่าลืมติดต่อด้านล่างได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ